สวัสดีอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ในกระท่อมแม่ไม้เรา <laughs> ข้างหลังอะค่ะ <laughs> ก็มีตู้เก่าๆในนี้สามใบแล้วพอแล้วค่ะ ก็ ซื้อมาหลังละห้าร้อยอะค่ะ ตู้ค่ะ พอดีไปซื้อบ้านเก่าแถวดอนแก้ว บ้านไม้สัก อ่า ยายเขาขายให้ห้าร้อย <laughs> เราชอบของเก่า <laughs> ตอนนี้ก็มาทำกาแฟค่ะ นี่มุมกาแฟของเราค่ะ ยังไม่ได้จัด เดี๋ยวจะต้องปูตรงนี้ก่อน จะปูแผ่นซีเมนต์ แล้วก็ล้อม เราก็รักลูกหมาเรานะ แต่ก็ไม่ต้องการเขาเข้ามาอยู่ใกล้เท่าไหร่ กลัวหมัดกลัวเห็บ <laughs> แต่เขากินยาแต่เขาไม่อาบน้ำค่ะ หมาเมืองอะหมาไทยนะคะ แม้แต่ร้านอาบน้ำน้องหมาเขายังไม่ไม่รับเลย เขาบอกว่า หมาไทยไม่ชอบอาบน้ำ <laughs> จริงอะค่ะ วันนี้ดื่มกาแฟแก้วที่สองค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตื่น เที่ยงคืน <laughs> เช้าไปหน่อย เช้าไป อุ้ย ขอโทษ อุ้ย ขอโทษค่ะ รุนแรงไปหน่อย <laughs> ยังมีเวลาค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรคุย กาแฟแก้วที่สองค่ะ กาแฟดำหมดแล้ว เดี๋ยวลูกต้องไปซื้อให้ เราก็เป็นคนชอบ
ไม่ได้
มีหลายมุมค่ะ
อาจารย์
มีมุมนี้ มีในห้อง แล้วก็มีมุมนะคะ กลางวันก็ออกมาตรงนี้ค่ะ ก็มานอนตากแดด รับแดด
แรก
<laughs> ชอบไปโน่นมานี่
ๆแต่ก่อน
ชอบเดินทาง
แต่ก่อนจะมีช่องสุวิลาสวัสดีครับซาซาซ่าครับ
<laughs> แม้แต่อยู่บ้านก็ไปโน่นมานี่
มีช่องสุวิลา ถ้าสมมติมีข่าวมีเรื่องว่าท่านแต้มจะแจ้งเรียกเมื่อไหร่หัวโลน
ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
ช่อง มอปอ
สวัสดีค่ะ
โฟนอินนะ แต่ก่อนรุ่นแรกๆจะมีสุวิลา ขอ